ก่อนอื่นต้องมีที่อยู่ก่อนนะ
ช่วยฉันหาหน่อย
ก็ได้ ทำไมฉันต้องช่วยนายด้วย
ฉันไม่มีเงินไง
งั้น เหล่าหยาง ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยนายนะแต่ฉันคิดว่านาย
เมื่อวานเมียนายโทรมาหาฉันบอกว่านายซื้อเครื่องเล่นเกมแล้วก็บอกว่า
ฮะ ได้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 ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ฉันมีน้ำใจกับเพื่อนอยู่แล้วนะให้เสียอะไรแค่ไหนฉันก็ยอมหมดละอะ
วางใจได้ไว้ฉันได้บัญชีเล่นหุ้นคืนแล้วฉันจะคืนให้นายหมดเลยสู้ๆ
เฮ้ย นายมีงบเท่าไหร่
แล้วแต่นายเลย
เฮ้ย
คุณมีบัตรเชิญของซีไม่ได้ยังไง รู้จักใครในบริษัทเหรอ มาร่วมงานการกุศลนี้เข้าใกล้คุณผางกับคุณหลานต้องการอะไร
ไม่อยากให้ฉัน